สวัสดีจ้าเด็กๆตื่นกินข้าวอาบน้ำแต่เช้านะคะ
ไม่ใหญ่เลย เนี่ยตัวนี้ใหญ่ไหม
เพราะว่าวันนี้น้องจะไปเที่ยวงานเกษตรที่เทคโนสุรินทร์นะคะ
แล้วเราอยาก
บรรยากาศแม่บ่ได้ถ่ายมาหลายนะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ คนก็หลายแรงนำนะจ๊ะ ก็เลยมีภาพมาให้เบิ่งแค่นี้ค่ะ
Three, two, one.
น้องได้ปลามาเลี้ยงนะคะ ทุกคนได้ปลามาเลี้ยงคนละสามตัว
ปลาตัวนี้ชื่อมิลลี่ปลาตัวนี้ชื่อออโต้ปลาตัวนี้ชื่อโนหนึ่ง
เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดแรกนะคะที่น้องมี
สีอะไรสีอะไรชื่ออะไร
มีสีทางตัวนี้อะแล้วหางมี
กันนะคะทุกคน ได้มาแล้วนะคะก็มา
ดำสลับกับเหลือง
มันชื่ออะไรตัวหางสีสวย
อธิบายลักษณะตัวว่ามันเป็น
มันชื่อ มิลลี่
มินนี่
จั่งใดสีใดแล้วก็ตั้งชื่อ
แล้วตัวหัวสีส้มอ่ะ
ตัวสีส้มอ่ะก็จะมีหัวสีส้มตรงกลางสีขาวแล้วก็หางสีส้มแล้วมันชื่อว่าออโต้
กันนะคะ
ออโต้
แล้วตัวสีชมพูตัวเล็กๆนี่อ่ะมันชื่อว่าโนหนึ่งเพราะว่ามันตัวเล็กที่สุดในนี้เลย
อ่าโนหนึ่ง
หวานวันนี้ทำ
เออปลานะคะได้ปลามาใหม่ค่ะ
ไอ้ทำ แซมปลาปลาของหนูมันชอบเหรอมันชอบตู้นี้เหรออืม
พากันนอนเบิ่งนอนเล่นกับปลาเบิดมื้อ
มันชอบของแซมของหนูด้วยใช่ไหมปลาไม่เห็นมันเป็นตุ๊กตาเลยใช่ไหมลูกใช่มันเขินบอกมันเขินบอกมันพ่นออกมาตอนนี้มันเห็นเราไปว่ามันคิดว่าเองเป็นเพื่อนมันก็เลยเขิน
ฝากเตือนสำหรับทุกคนนะคะ ที่พาลูกไปเที่ยวงานแบบนี้ให้ระวังเครื่องที่เขาเอาไว้เฮ็ด
แล้วหนูไม่เห็นปลามันโผล่หน้าขึ้นมา เฮ้ยอยู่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 
น้ำนะคะ ที่เขาใส่ขวดแก้วไปใส่น้ำแข็งไปแล้วเครื่องมันจะหมุนไป
ทักทายกันจริงสิ ทักทายปลา
แต่ถ้าปลาแซมอันเนี้ยปลามันถ้ามันข้ามแล้วปลามันจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมน่าจะอยู่
หมุนมาค่ะ ซูโม่นะคะไปยืนเบิ่ง อยู่ดีดีค่ะขวดแก้วมันก็แตกแล้วก็กระเด็น
มันน่าจะนอนตรงดินนะแซมใช่ไหม เมื่อกี้ปลามันแตกตื่นไปทำไมอ่ะขี้เกียจถ่ายอยู่
ดีนะบ่ถูกตาน้องนะคะ แต่ว่ากระเด็นใส่ขาน้องมีแผลนิดนึงค่ะเลือดออก
เฮ้ย
เจ้าของร้านเพิ่นก็ตกใจนะคะ แม่ก็ตกใจ
ทำอะไรต่อ
มันก็เป่าลมอ่ะ
เสียงมันดัง
เอาลงทำไม
มันสวยอ่ะ
แรงค่ะ
แซมแซมมันสวยแบบคนละแบบใช่ไหม
เจ้าของร้านเพิ่นก็มาเบิ่งมาถามว่าน้องเจ็บหม้องใด
มันสวยทุกคู่เลยอะแซม
มีแผลหม้องใด เพิ่นก็เอาพลาสเตอร์มาให้แปะนะคะ
แซมตอนหมูเราปลาของหนูมันมีกระเด็นอยู่ใช่ไหม พอมันโดนเก้าอี้ปุ๊บใช่ไหม
เจ้าของร้านเพิ่นก็ขอโทษขออภัยก็แล้วกันไปจบกันไป
มันไม่เสียชีวิต ทำไมมันไม่ว่ายมาตรงต้นไม้เดี๋ยวโดน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องพี่แซนกับซูโม่
จะโดนพายุเป่าให้ต้นไม้ล้มนะ
family ด้วยนะคะ
มีแล้วกระเด็นอีกแล้วมันจะลอยไม่ได้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
แล้วกระเด็นเพราะว่า